ต้องแถลงการณ์กันนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ <sighs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มีความสุขจังเลย ในตอนนี้นะครับ เป็นเวลาที่ ผมกำลังจะไปซ้อมคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยจะเกิดนี่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับทุกคน <laughs> กินอะไรกันมายังจ๊ะ ฉันหิวข้าวมากเลย หิวข้าวทำไงดี อ๋อ นี่ นี่ เพลงใหม่ เพลงใหม่ วันนี้เนี่ย แป๊บนะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้ ไม่ได้บอกวันที่เลยค่ะ อะไรอ่ะ14อ๋อ พรุ่งนี้จะปล่อยเพลงแล้วนะจ๊ะ เพลงเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยเลยแหละตอนนี้เหนื่อย เพลงชื่อว่าเหนื่อยหน่อยนะ เป็นซิงเกิลใหม่ของผมนะครับผม วันนี้เขาน่าจะปล่อย โปสเตอร์สุดท้ายก่อนที่จะปล่อย MV แล้ววันนี้เขาน่าจะปล่อยเรียกว่าอะไรอ่ะเฉลยนางเอก MV ครับ <coughs> ก็ผมเห็นคนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะไทยๆกันมาดู ใน Twitter แล้วว่าเป็นใครบ้าง ทายถูกกันเยอะอยู่นะ แต่ไม่บอกเลยว่าใครเชอะ อ๋อ นี่มาเล่าเรื่องขาหน่อยดีกว่า ฉันเศร้ามาก ผมเศร้ามาก ผมเสียใจ ผมร้องไห้ ไม่ได้ร้อง ขาพลิกอีกแล้วจ้า เส้นเอ็นก็ฉีกเหมือนเดิม เลิศสุดๆ ก่อนถึงคอนเสิร์ตประมาณ2 อาทิตย์ ก็ จะเป็นยังไง ก็ไปรอชมกันนะจ๊ะ <laughs> เศร้าอ่ะ โอ้ yeah อ๋อใช่ แล้วเพลงเหนื่อยหน่อยนะนี่เป็น เรียกว่าอะไรคนแต่งเพลงคนใหม่ แต่เขาน่าจะยังไม่ประกาศเปล่าว่าใคร แต่ว่าเป็นคนใหม่ครับ เขาทำให้ผม ไม่ปกติของผมจะเป็นพี่แอมใช่ไหม แต่เพลงนี้เนี่ยไม่ใช่ละ เพลงนี้เปลี่ยน เพราะว่าอยากได้ feel เพลงที่มัน เต้นได้หน่อย แล้วก็ เรียกว่าอะไร มีจังหวะ มี feel แบบ โยโยเยเย แต่ ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย อุ้ย ทำไมมีคนไทยถูกว่า ทำไมมีคนไทยถูกว่าใครแต่งเพลง งง อุ้ย Phuwintang ศักยืน มึงบิดกู ใช่ ต้องบิดค่ะ จะไปฟิตเนสยังไงล่ะ ดูสภาพตอนนี้สิ หน้าแดงแพ้อะไรมา ไม่ได้แพ้ครับ นี่ฟิลเตอร์ครับ แพ้ใจเธอได้ไงล่ะ อุ้ยตั้งไอ้ตั้งมา ตั้งศักยืนไม่งอนนะ โอ้ นี่ไงมาแล้ว สวัสดีครับผม ครับกับโอ้ได้ยินเสียงแล้ว สวัสดีครับผม
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย อยู่บนรถกำลังจะไปไหนเนี่ย ฉันไม่ได้ยินเสียงเธอค่ะไอ้ตั้ง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วน่าจะ work แล้ว
อ๋อโอเค นี่ไปไหนมาเนี่ย ไปฟิตเนสมาเหรอ
เมื่อกี้ ใช่แล้วกำลังจะไปอีเวนต์เมื่อกี้เจอมหากาพย์
ทำไมอ่ะ
น้ำมันหมดกลางทาง
จริงจังวะเนี่ย
จริงจังนี่คือเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เพิ่งขึ้นรถ แล้วไปหมดตรงไหนหรือปะคืออีเวนต์อะ อีเวนต์ฉันอยู่สยามเว้ย ฉันน้ำมันหมดตรงราชเทวี
อ่าฮะ แล้วทำไงอ่ะ
ก็เลยตอน แรก step แรกโทรหาประกันภัย
อ่าฮะ แล้วไง
แล้ว ประกันภัยเสร็จปุ๊บ
ต่อ
ก็บอกว่าตอนเนี้ยเคสรถชนเคสนู่นนี่นั่นมันเยอะมากเลยครับน่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
โอ้โห สายค่ะสาย
<laughs> ผมก็เลย <laughs> คิดในใจไม่ได้แล้วก็เลยหันไปรอบตัวโชคดีมีวินมอไซค์มีซุ้มวินอยู่ข้างๆ ก็เลยเดินไปบอกว่าพี่ครับผมน้ำมันหมดครับ
อ่า
ไปซื้อน้ำมันกันได้ไหมครับ
อ่า จริงเหรอ
<laughs> ก็เลย ใช่ก็เลยนั่งไปปั๊มน้ำมัน
แล้วเขาไปซื้อให้ปะ
ไปนั่งไปนั่งไปปั๊มน้ำมันกับวินมอไซค์มา
อ๋อแล้วก็จอดรถไว้ข้างทางอะไรอย่างนั้นเหรอ
เสร็จปุ๊บ ใช่แล้วก็จอดรถไว้ข้างทาง ก็คือจอดรถไว้ตรง BTS ลาดเทวี ก็คือถ้าใครเห็นอยู่ตรงนั้นก็คืออยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ไปซื้อน้ำมันมา
ประสบภัย ประสบภัยสุด
ได้มา 3 ลิตร แล้วก็รีบกลับมาเติม
แล้วแต่คือเติมเองเป็นใช่ป่ะไอ้พวกที่มันเป็นน้ำมันแบบ พกพา
อ๋อไม่คือมาถึงอะใช่ป่ะพอไปซื้อน้ำมันเสร็จปุ๊บแล้วกลับมามันก็มีถังน้ำมันใช่ป่ะแต่ทีนี้เนี่ย
อ่ะ
มันต้องหาวิธีเติมเว้ยเพราะว่าเราไม่มีหัวฉีดใช่ป่ะ คือเวลาถ้าเติมน้ำมันเองอะตัวฝาน้ำมันมันจะปิดอยู่เว้ยคือแบบมันไม่สามารถเติมเองได้แบบปกติ
อ่าฮะ อ่า
ก็เลยต้องไปเอาขวดน้ำใช่ป่ะแล้วประดิษฐ์กันเองก็คือแบบตัดขวดน้ำทำกับพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่วินมอเตอร์ไซค์น่ารักมากตัดขวดน้ำเพื่อให้มันเป็นเหมือน เป็นเหมือนที่กรอกน้ำอะ
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บ ต้องไปหาอะไรเพื่อเปิดงัดเอฝาเว้ย <laughs> ก็เลย
เฮ้ย
ต้องไปหากิ่งไม้แถว
เก่งเกิน DIY
<laughs> ต้องไปหากิ่งไม้แถวนั้นเมื่อกี้ เพื่อที่จะมาเสียบ รูเพื่อให้ฝามันเปิดแล้วก็เทน้ำมันเข้า
อันนี้แล้วอันนี้คือกำลังไปอีเวนต์อยู่
เนี่ยอยู่หน้าสยามแล้ว
อ่าโอเคก็เนี่ยนี้คือไปทันใช่ไหมสายปะเนี่ย
มันห่างกันอีกแค่ 500 เมตรเองจริงแล้วจะถึงแล้ว
สายปะเนี่ย
ฮะ
สายปะ
โอ้รออะไรครับผม
โอ้ โหนี่แหละ my friend
<laughs> เฮ้ย ไม่ดีการสายมันไม่ดีเพื่อนชาย
ใช่แล้ว แต่นี่สภาพ
ไม่แต่ว่าแถวเนี้ยมันไม่มีน้ำมันจริงๆสภาพอะไรนะ
สภาพกูดูไม่ได้เลยเพื่อน สภาพกูดูไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ข้อเท้ากูพลิกอีกแล้วอ่ะ
เออไปทำอะไรทำไมข้อเท้าถึงพลิกอีกรอบ
ก็เต้นไง เมื่อวานตอนที่มึงออกไปอ่ะตอนนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรยังมีเวลาให้หายเว้ย
เพิ่งจะหัก
ก่อนขึ้นคอน
โอ้โห 2 อาทิตย์ค่ะปกติกูเป็นอย่างนี้กูจะเป็นเดือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมึงกูเชื่อว่ามึงทำได้เว้ยมึงหายทันเป็นกำลังใจให้
รักนะจ๊ะ
Love you too bro
ไปขับรถก่อนว่าอันตราย
ฮะ
ไปขับรถก่อนมั้ย
ตอนนี้ เดี๋ยวไปขับรถก่อนละ
เออเออเออ
อ่านี่มันไม่มีปั๊มจริงๆไปไกลมากไปเจอกันบ๊ายบาย
ได้จ้าขับรถปลอดภัยนะจ๊ะ see you
บ๊ายบาย
ท่านตั้งศักดิ์ยืนไปแล้ว บันเทิง สุด นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็ไปแล้วเหมือนกันนะ See you later นะ everybody อุ้ย ปอนนราวิทย์ก็อยู่นี่หว่าอุ้ยคุณปอนนราวิทย์คุณมาดูใครอะครับ ผมจิ้นนะครับอย่างเงี้ยจิ้นนะ คุณนราวิทย์ นี่คุณอยู่เงียบๆของคุณเลยเนี่ยหรือว่าภูวินไปแล้วคุณก็ไปเหมือนกัน เอายังอยู่ยังอยู่เลิศ เมื่อวานก็เจอพี่ปอนอุ้ยพี่ปอนหล่อมากช่วงเนี้ยแบบตัดผมสั้นแล้วแบบโอ้โห why you so handsome อ่ะ เป็นประหนึ่งเหมือนดาราเกาหลี ตายแล้วจริงด้วย ปอนนราวิทย์ ไปแล้ว บันเทิงละเขามาดูให้ภูวินไง อ๋อไปดีกว่างอนว่ะ <laughs> ไปแล้วนะสวัสดีครับทุกคนครับ See you later นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ไปไงอ่ะแป๊บนะ อ๋อดีดีดี